900
เหลือพลูเยอะเลย
900 ต้องรวมไว้นะ ผู้ร่วม
เทมา จะแหนบให้เสร็จ
คัดได้ 900
แม่เล็กของหนู 900 โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น ลืม
โอ้ย แหนบอยู่หมดมื้อสิได้ 900 ซ้ำเขาสิจ่าย 900 เลย
มี 10 แล้วก็ 11 แล้วก็ 9
แล้วแหนบผู้คัดเถอะเด้อ
ผู้ร่วม
เออ ผู้ร่วม
ผู้ร่วมมันได้เทื่อแรกมันได้ 2,000 เทื่อสองมันได้ 1,000
เออ รอบนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ 900
เออ
นั่นแหละ
ร่วมให้อยู่เที่ยวก่อนก็ได้
จ้า
ได้ 3,900 แล้ว
กำลังโสกัน มีผู้ร่วมผู้คัด มื้อนี้แหนบหลายผู้ อ่ะ พญาซ่าเทมา เหลือหลายกระสอบ จะแหนบให้แล้วมื้อนี้ มื้ออื่น
มื้ออื่นมีธุระไปอีก
มื้ออื่น <laughs> หมู่สิไปแห่นาค
ไปแต่เช้าบ่แม่นบ่ นอนหลับบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปมื้อแลงบ่
ซุ่มเต้น
เท เทมา
หมู่แม่นาคก็ไปกันสิ บ่ได้มาแหนบสิ
ก็ไปแล้วเนาะ จะเทเข้ามาทางนี้หลาย เทก็ไปทางหม่องมันกว้างได้บ่ นั่นละ เออ หม่องทางนี้แคบ เพิ่งเทมาทางนี้
ไม่ได้เด้อ อยากตีสี่แล้ว อาบน้ำ
นั่นแม่น่ะ มันแหนบผู้สักกัน
มันแหนบผู้ก่อน
บ่าย
ว่าเขาสิแห่ก็ค่อยไป
ส่วนเขาสิได้แห่ดอกแม่
แห่บ่าย
ตอนนู้นก็ต้องไปตามระเบียบ
เออ เก้ก็ไปนั่นละ
ตามระเบียบเพิ่น
เออ ผู้คัดนี่มันเหลืออยู่สามแหนบสี่แหนบ
ผู้ร่วมมาทั้งคน
นี่ นี่
ไปมื้อเช้าก็สิแหนบผู้เก่า
ว่ามันแหนบตัวเท่าตัว บ่ายมากก็ได้ไป ไปแห่
แล้วแล้ว นี่ล่ะของมันนี่ข้างนอกแม่นบ่
ผู้กองนี่
นอกผู้ร่วมมั้ง
เออ ทางนอกผู้ร่วมบ่ได้แหนบ แต่ว่าแหนบอันนี้ล่ะ อันนี้ก็แหนบผู้คัด แล้วก็สิแหนบผู้ร่วมเลย อันนั้นแหนบหมู่รุ่น เอาลุย นั่งรอแหนบพลู คุณยายนั่งเป็นกำลังใจ
ได้อยากเฮ็ดน้ำหมู่ไปแห้งเลย ได้
มื้อนี้แหนบพลูหมดมื้อพี่น้อง แหนบพลูหมดมื้อ บ่ทันได้แล้วอยู่พลูกองใหญ่ พลูกองใหญ่ เก็บพลูหกคนมื้อนี้ คนแหนบรอบสายก็มาแหนบซอยหลายอยู่ห้าหกคน มื้อเช้าแหนบกับยายเล็กสองคน ถอนหายใจอยู่ที่ยายเล็ก
<laughs>
รอบแลงมาหลายคนเหลือใครอยู่ มื้ออื่นหมู่ก็สิติดธุระ บ่ได้มาซอย ก็สิแหนบกับยายเล็กสองคน ผู้ใดว่างก็มาเลียงใบพลูเด้อจ้าเด้อ มาแล้วพลูจ้า พลูกองใหญ่ พลูกองอย่างใหญ่อย่างโตเลยมื้อนี้แหละ พลูหมดมื้อ